นี่เป็นลาน หลังบ้าน ตอนนี้ลูกเขยซื้อมาให้เลย สุดยอด สุดยอด เป็นลานกว้างค่ะ สามารถปลูกผักได้เลย ได้แปลงผักอย่างดีเลย ที่บ้านมีที่ปลูกค่ะ ลูกๆซื้อ แปลงผักมาให้ ดูตาเราขุดแปลงผักละ
แปลงหนึ่งก็กินไม่หมด
ฮะ แปลงนึงก็กินไม่หมดแล้วสิ <laughs> เอาลองดู โอ้โห สุดยอดเลยดินน่ะ
มันขึ้น
ถ้ามันไม่ขึ้นก็ว่ากันอีกทีเนาะ ลูกเขยซื้อแปลงผักมาให้อย่างดีเลย จะปลูกหอมค่ะ จะปลูกหอม ตาก็ขุดแปลงอย่างดีเลย ดินเขาร่วนมาก ร่วนซุยมาก พ่อเอาดิน เอาใบไม้น่ะ ผสมเข้าไปด้วยเด้อ ตอนจะปลูกอะ
เอาดินซื้อมาเขาก็
เอาดินซื้อมาผสมแม่นบ่ แต่ว่าเราทำ
ดินนี่มันก็น่าจะดีอยู่นะ มันไม่ใช่ใบไม้
ดีอยู่นะ ดูสังเกตดูหญ้ามันขึ้น มันเขียวมากเลย ดีอยู่ดอก ดีอยู่ดอก เนี่ยได้หนึ่งแปลงแล้วเนี่ย เฮาสิเอาหยังมาอ้อมข้างมันเฒ่าบัดนี้ พุ้นเอาโคนไม้ที่เขาเจ้าเอาออกพุ้น มาเฮ็ดคูมัน พันธุ์มาปลูกดูนะคะ อันนี้จะเป็นพันธุ์ขึ้นฉ่ายยักษ์ ขึ้นฉ่ายใหญ่ อันนี้ก็จะเป็น ผักกาดกะหล่ำดอกนะ กะหล่ำดอก อันนี้ก็จะเป็นผักกาดขาวห่อใหญ่ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสะระแหน่บ้านเรา สะระแหน่เมืองไทยเลยล่ะ ตรงเนี้ย มิ้วคอมมอน อันนี้เป็นผักที่เราจะปลูกวันนี้นะคะ ซึ่งแปลงเตรียมไว้แล้วเรียบร้อยพุ้นนะ ชนิดเรามาปลูกได้ จะปลูกยาก